สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ MG Best Auto Sale สาขาเพชรเกษม หกสิบห้า ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับกุญแจรีโมทตัวนี้ หากเกิดกรณีแบตหมดฉุกเฉิน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ส่วนประกอบที่สำคัญของเจ้ากุญแจตัวนี้ฮะ จะมีอยู่ข้างในเป็นกุญแจซ่อนไว้เล็กน้อยนิดนึงนะฮะ กดปุ่มตรงนี้ครับผม แล้วก็ดึงออกฮะ จะพบกุญแจครับนี่เห็นไหมฮะ ซ่อนอยู่ข้างในเราดึงออกมาครับ ก็จะได้กุญแจไว้เปิดประตูรถแล้วฮะ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อฮะ ครับ โอเคนะฮะ เมื่อเราได้เจ้ากุญแจตัวเล็กนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดเจ้าตัวประตู MG HS กันครับ กล้องแพนตามมาเลยฮะ เห็นรูข้างล่างกุญแจไหมครับ ที่เปิดประตู ครับ เราใช้กุญแจตัวนี้เป็นตัวงัดเข้าไปนะฮะ แล้วก็งัดออกมา วิธีการเอาตัวปิดรูกุญแจเนี่ยออกโดยการดึงครับเบาๆ แล้วก็เอาออกมาครับ ครับผมหน้าเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ เราก็ได้กุญแจครับ เสียบเข้าไป เปิดประตูล็อกประตูได้อย่างง่ายดายครับผมครับตอนนี้เราสามารถแกะเจ้าตัวฝาครอบรูกุญแจออกได้แล้วฮะ มาดูวิธีการใส่กันครับ ครับผมจับเจ้าตัวฝาครอบครับ ใส่เข้าไปครับ พร้อมด้วยดึงประตูมือเปิดสักเล็กน้อยฮะ กดลงไปเสียงดังคลิกนะฮะ แล้วก็ปล่อยครับ เพียงแค่นี้เองฮะ คุณก็สามารถใส่ตัวปิดรูกุญแจอย่างง่ายดายครับผม ครับ เจ้ากุญแจเราเปิดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราเข้ามารถเรียบร้อยแล้ว จับมันประกอบเข้าที่เดิมฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะเอาเจ้ากุญแจเนี้ยไปตั้งบริเวณที่เขากำหนดไว้ให้ครับว่าจะสามารถสตาร์ทรถได้อีกครั้ง มาดูกันครับ มันอยู่บริเวณนี้ครับผม ที่วางแก้วนะครับ จะเห็นเป็นรูปกุญแจส่งสัญญาณอยู่นะครับ ให้เราวางกุญแจไว้เลยครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็สามารถสตาร์ทรถกรณีฉุกเฉินตอนแบตหมดได้ครับ ลองดูครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามผมได้ใหม่นะครับ ปอม MGConnect ครับ ขอบคุณครับ